Uh, mm hmm. ทีนี้ mm hmm. อะไรูย่งนกางกงเนนี่อากาศดีมาเอาเด้เ <Okay. S 1> าจักูจะบอกเธอตอนนั้นะโอเคจะน้อจังจังราเผิดบ่ายผมเป็นนักเรียนผมเป็นนักเรียนนะคะแล้วกูตอนนีจะมาทายสายัสยยอย่างใจเดียมาสุยถ้ามาเราะเกาอย่งใจเด้เขียนภาษาไทายภาษาไทายเยะมา ภาษาไทยมากป่ะเนาะภาษาไทยมากโอเคเดี๋ยวครูษีพงษ์ท่านจน ོས་ เยเสียเสียมากกะตบอกางเลดูผิดတယ်ตบอกางနေครูคอมโพဘောပင်ကွန် 2D အဟုတ်တယ်နောက်တစ်ညတို့เนาะမဆူရီကသူ့မှာဟာတာညံရှိရဲ့တူဖြစ်တယ်သူဟာတာညံရှိတယ်ဟာဘင်ကွန်တလောက်โอเคနောက်ဒီကဆရာတို့ကျွန်တော်တို့တွေအာငါတို့တွေပေါ့เนาะတို့တွေကြောက်ရှင်သွားတင်ယူလေးတာကြတယ်ကိုษีพงษ์ท่าน รเรื่เศษ่อใช่ร่ส,สติจูจาเลีลาินูจรเดัเรเรียงการยานสนุสนันใช่หนดูต่อไป้ามารือยกกตวกันติยูจิงาพิเะมาไปเรียบเนี่ยการเรียนรู้คือความสุขสาหรับพัวปราโอเคย่งางนั้